สวัสดีค่ะ เจอกับเชอรี่แบบนี้แน่นอนว่าวันนี้เรามีเรื่องต้องเมาส์กันอย่างแน่นอนค่ะ ประเด็นที่เราจะมาสืบเรื่องแซ่บในวันนี้ก็คือเรื่องแฟนหนูเป็นซุปตาร์ค่ะ จะมีแฟนสักคนก็ว่ายากเย็นแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแฟนซุปตาร์เป็นแฟนดารา โอ้โห ยากยิ่งกว่าค่ะ เอามือทาบอกแล้วพูดพร้อมๆกันนะคะว่า โอ เอ็ม จี Oh my god มันยากมาก และถ้าวันหนึ่งค่ะ สิ่งที่เรามโนเอาไว้เป็นจริงขึ้นมา เฮ้ยทำยังไงดี แฟนเป็นดารา แฟนเป็นดารา จะทำยังไงดี โอ๊ยทำตัวไม่ถูกค่ะ โอ๊ยเล่นใหญ่เริ่มร้อนแล้วค่ะ ทีมงานเก็บค่ะ ทำไมน่ะเหรอคะ ก็ดาราเขาเป็นคนดัง แน่นอนว่าต้องมีคนรักแล้วก็แฟนคลับล้นหลามค่ะ เพราะฉะนั้นด่านแรกที่หวานใจของซุปตาจะต้องเจอ นั่นก็คือแฟนคลับ แน่นอนค่ะว่าแฟนคลับก็ต้องทั้งรักทั้งหวงศิลปินคนโปรดของพวกเขามากเพราะฉะนั้นนะคะประวัติของคุณจะถูกขุดค้นย้อนหลังราวกับแอปพลิเคชัน Time Hop ค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณมีคุณสมบัติข้อไหนที่ดูแล้วแบบเออขัดหูขัดตาขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวเจอเพจแอนตี้ได้เลยค่ะ ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดมีให้เห็นอยู่ตามโลกโซเชียลเพียบค่ะ จะโดนชุดใหญ่ชุดเล็กก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของคุณเลยค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ เพราะทำไงคะ ถ้าเกิดว่ามีคนเห็นขึ้นมาเดินห้างกันอยู่เนี่ยนะคะ จะปฏิเสธยังไงคะ เป็นเพื่อนกันบังเอิญเจอหรือว่ามากับเพื่อนของเพื่อนของเพื่อน หรือว่ามากันหลายคน แต่ว่าตัดรูปออกมาได้แล้วเหลือกันสองคนเฮ้ยนี่ก็เป็นอีกเรื่องค่ะ ที่หวานใจของซุปตาต้องรับให้ได้ค่ะ อีกหนึ่งข้อทดสอบสำคัญของความรักนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของข่าวกุ๊กกิ๊กค่ะ ของดาราที่มักจะถูกจับคู่จากผลงานหรือว่าการจิ้นกันของแฟนคลับเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่อาจจะเคยเห็นตามข่าวดังนะ ที่ผู้ใหญ่ในวงการอัพอินสตาแกรมเรื่องของการเป็นพระนางคู่ขวัญที่อยากจะให้แฟนๆเนี่ยยอมรับในการเปลี่ยนจับสลับคู่กันบ้างค่ะ ซึ่งบางครั้งเรื่องนี้ก็พูดยากนะคะ ก็คนมันฟินไปแล้วอะให้ทำไงอะการแสดงบางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่แสดงค่ะ สบตาจ้องหน้าส่งอารมณ์รักกันในจอทุกวัน ลึกๆแล้วอาจจะมีหวั่นไหวกันจริงๆบ้างหรือเปล่า อุ๊ย อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ แต่จะว่าไปแล้วค่ะ ก็ยังมีซุปตาอีกหลายคนนะคะที่ยืดอกไม่ปกปิดเรื่องหวานใจค่ะ ก็ทำไมอะคะ มีแฟนแล้วก็ไม่เห็นทำให้งานเสียหายตรงไหน อยู่ที่ว่าอยากจะปิดหรือเปิดมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอยากจะได้พื้นที่ส่วนตัวให้กับหวานใจของเขาก็เท่านั้นเองค่ะ ดังแล้วไม่เห็นต้องลืมแฟนเลยอะถึงแม้ว่าการคบกับซุปตาดูมีอุปสรรคอยู่ไม่น้อยค่ะ แต่ก็ยังมีซุปตาอีกหลายคู่ที่คบหากับคนนอกวงการ จนก้าวไปถึงขั้นลงหลักปักฐานแต่งงานกันเลยก็มีค่ะ ส่วนบางคู่ที่ไม่ได้ไปต่อต้องจบความรักลงกลางทางก็ปฏิเสธไปได้นะคะ ว่าคุณเองได้กลายเป็นคนหนึ่งที่ถูกจับจ้องไม่ต่างจากซุปตาไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเอาเป็นว่าความลับไม่มีในโลกนะคะ อะไรที่คิดจะปิดคนก็คิดจะเปิดแล้วก็อยากจะรู้ เอาความดีเข้าสู้กันดีกว่าค่ะเจอกันใหม่กับสืบเรื่องแซ่บกับเชอรี่รัตนไพฑูรย์ได้ใหม่ในครั้งหน้า ครั้งนี้ไปแล้วนะคะ บาย ถ้าคุณชอบเรื่องราวแซ่บๆแบบข้างโต๊ะข่าว อย่าลืม Subscribe ได้ที่ YouTube ไทยรัฐ หรืออัปเดตข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ไทยรัฐทีวีค่ะ